เต็มนะครับ วันนี้เนี่ยไหนๆที่เป็นศิลปินมาร่วมร้องเพลงกับเราแล้วเนี่ย
ครับผม ครับผม ครับ
มีอะไรจะฝากหรือเปล่า อยากจะฝากผลงานหรือว่าที่เราจะได้เห็นกันในใกล้ๆนี้ให้เราตามเชียร์ที่ไหนกันได้บ้างครับผม
อ่ะต้น
อ่ะตั้งกินน้ำอยู่นะนัดก่อนนัดก่อน
ต้นกินน้ำอยู่
อ่าผมก็ตอนนี้มีซีรีส์มีซีรีส์ทำไมมันทำไมมัน
อ่าผมก็ตอนนี้ ทำไมมัน
delay อย่างงี้ล่ะทำไมมัน delay อย่างงี้ล่ะ
วันนี้พูดงานวัดหรือเปล่าเนี่ย
ทำไม ทำไมข้าต้องแยกรากพูดฮัลโหลอ่ะโอเค
โอเค
อ่าโอเคนะ
แล้วโอเคแล้ว ตอนนี้มีซีรีส์สัญญาใจนะครับ ที่เมื่อกี้พูดไปนะครับ ออกอากาศทุกวันจันทร์อังคารสองทุ่มทางช่อง GMM 25 นะครับ
จบไปยังไม่จบอีกเหรอ
อย่าลืมติดตามกันด้วยยังยังยังครึ่งเรื่องอยู่ครึ่งเรื่องอยู่อย่าเพิ่งรีบจบดิถ่ายตั้งนาน
อะไรอะไร โอเคโอเคโอเค โอเค ผมมีอะไรจะบอกนะครับวันนั้นเออวันนั้นไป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 ที่บ้านที่นาสักดาธรนะครับ
ไปที่บ้านพอดี
ไปซ้อมคอนเสิร์ตก็ช่วงนั้นกำลังออกพอดีซีรีส์กำลังออกพี่นัทก็ตั้งใจดูมากเลย ตัวเองจะออกมาเมื่อไหร่นะครับ ดูเสร็จปุ๊บรีบปิดทีวีเลย
ทำไมอ่ะ
ผมก็ถามว่าเฮ้ยพี่จบแล้วเหรอเปล่าตัวเองหมดแล้ว
เอ้ย
ไม่ใช่ คืออะไรวะ
จริงเหรอเนี่ย
คือแบบเราก็คิดว่าโอ้โหตั้งใจดูทั้งเรื่องตอนนี้เฉพาะตั้งใจดูตัวเองนะฮะ
คือเนี่ย
อ๋อ
ก็ไม่เข้าใจว่าอันนี้คืออะไร
ไม่ นี่คือเขามาบ้านแบบว่าไม่ให้ซุ้มให้เสียงอ่ะ คือโทรมาวันนั้นแล้วก็จะมาเลย
เออ
จะขอใช้พื้นที่แบบซ้อมเต้นเลยอะไรเงี้ย
เออ
เราก็รู้สึกว่าเราเป็นต้องเป็นเจ้าบ้านที่ดีไง
ฮะ
ดูเสร็จเราก็เกรงใจว่าถ้าเราดูต่อเขาก็แบบไม่มีใครดูแลอะไรเงี้ย
อ๋อ
เออ ก็ต้องไปดูแลเขาหาข้าวหาน้ำให้กินโทรหาสั่งพิซซ่งพิซซ่าอะไรเงี้ยนะ
แสบไหมสีข้างแสบไหมแผลเนี่ยแผลเนี่ยโอเคโอเคล้อเล่นล้อเล่น พี่เขาดูทั้งเรื่องไปย้อนย้อนดูอีกย้อนดู
เออยังดูยังดู
เออดูใน YouTube เช็คงานตัวเองนิดนึง
นะครับ
ครับผม
เดี๋ยวคืนนี้คืนนี้ก็จะไปเฟซเฟซอะไรนะเฟซ
เออ
live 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 ไม่ไลฟ์แล้วพอแล้วเหนื่อยแล้ววันนี้
เออละละเฟซ อะไร ช่วงนี้นี่
วันนี้ก็ไลฟ์เต็มที่แล้วนะฮะ
ฮิตเหลือเกินนะฮะ
อาตาต้อนบ้างเป็นยังไงบ้างครับ
ไม่มีอะไรเลยครับผมช่วงนี้
ซิงเกิลล่าสุดที่เราได้ฟังกันก็มีเพลง
อ่าล่าสุดกับคุณโรสนะครับชื่อ
กับโรสใช่ไหม
เออคุณโรส
เพลงอย่าเปลี่ยนไป
คุณโรสโรสอะวันวันนั้นโรสมาคนเดียวเธอไม่ยอมมาด้วยนะแบบ
เรียกสเพราะเชียว
อ๋อเหรอไม่เห็นชวนเลยไม่ชวนอ่ะ
เออ ก็มาสิมาได้
อ๋อเหรอ
มานั่งร้องเพลงสดๆเพราะว่าที่กินเวฟตอนสักประมาณสามสี่ทุ่มมีแขกชอบเข้าไปนั่งร้องเพลง
มากับโรสนี่คงพูดกันอย่างเดียวคงไม่ได้ร้องอะครับ คงพูดกันสักสี่ชั่วโมง
พูดไม่รู้เรื่องด้วยนะโรสอะ
ก็ไม่รู้เรื่องนะครับ ก็กับโรสก็ชื่อเพลงอย่าเปลี่ยนไปนะครับที่ที่ผ่านมาก็ดีใจมากเพราะช่วงวาเลนไทน์วาเลนไทน์
เออ
อ่า
อ่ะคนก็ดาวน์โหลดเพลงนี้กันใหญ่เลยนะครับ
อืม
เออ
เออเออใช่เห็นขึ้นไอจูนแบบพูดขึ้นมาเลย
แล้วตอนนี้ก็ ขึ้นขึ้นไปอันดับต้นๆเลยตอนนี้ก็ร่วงลงไปอีกแล้วนะครับผม
เออ
รายได้เข้าอัลบั้มโรสหมดเลยนะฮะ
ก็ มาเป็นมาเป็นพักๆจริง ๆ นะฮะ
นะฮะนะฮะ
แต่เอาเป็นว่าอย่าลืมถ้าเกิดชอบเพลงไหนก็ลองฟังเพลงเก่าๆดูด้วย ย้อนย้อนดู
ได้ เดี๋ยวติดตามผลงานกันต่อไป
อ่าครับผม
ครับผมนะฮะ
ครับผมนะครับผมแล้วก็วันนี้เนี่ยในฐานะที่เป็นศิลปินเนี่ยแล้วก็มาร่วมเป็นศิลปินจิตอาสากับเราด้วยนะครับมีอะไรอยากจะฝากให้คุณผู้ฟังหรือว่าคุณผู้ชมเพราะว่าหลายๆคนก็ถ่ายคลิปไปเนาะจริง
ครับ
ๆ ก็ยังสามารถโอนเงินมาร่วมบริจาคได้อยู่อยากจะให้เชิญชวน
อ๋อโอนเงินได้ด้วยใช่ไหมครับ
นะฮะอยากให้เชิญชวนด้วยครับผม
ใช่
เข้าบัญชีผมก็ได้นะครับผม
มีบัญชี ไม่ใช่ครับ
จะได้ ฮะเราเล่นเราเล่นเราเล่น
เรื่องแปลกๆโอนไปที่ไหนฮะโอนไปที่ไหน
โอนมาที่ไหนครับ โอนมาที่ไหนครับ
มีไหมครับ
เชิญชวนก่อนเชิญชวนก่อนเชิญชวนก่อนได้ฮะแล้วเดี๋ยวเฟซบอกเบอร์บัญชีให้
อะไรอะไรครับพูดเป็นทางการนี่ต้องพี่ไป
ก็ยังไงก็ตามนะครับ วันนี้เราก็มาทำสิ่งดีๆร่วมกันนะครับ ทั้งนัดต้น Green Wave นะครับ แล้วก็ทุกคนนะครับ ยังไงเอ่อการทำสิ่งดีๆ มันไม่ได้จำกัดแค่ว่าวันนี้ 2 ชั่วโมงนี้นะครับ เรายังสามารถทำได้เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าอย่างโครงการเนี้ยเราก็มีเรื่อยๆ เพราะว่ายังมีคนที่ต้องการความช่วยเหลืออยู่เรื่อยๆนะครับยังไงก็อย่าเพิ่งหยุดความใจบุญของทุกคนไว้แค่นี้นะครับวันพรุ่งนี้ยังสามารถบริจาคได้เพิ่มอีกเพิ่มอีกได้เรื่อยๆนะครับและขอให้ทุกคนพบเจอแต่สิ่งดีๆครับผม
ใช่
คร
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ับ
อ่ะ
ทำไมทำไมพูดอะไรดีๆโทนมันต้องต่ำด้วยนะครับผม
ซอฟเนี่ยวอร์มอบอุ่น
ไม่ถ้า ถ้าลองเราพูดอย่างเงี้ยขอให้ทุกคนพบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับผม มันจะดูแบบไม่ซึ้งไงนึกออกปะเออ
โอโอเคโอเคโอเค
อ่ะให้ตอนฝากบ้างครับผมกิจกรรมดีๆของเรา
ก็ เออก็อยากจะบอกกับทุกคน
เฮ้ย
เอาจริงก็ขอบคุณมากวันนี้ขอบคุณที่ทุกคนมานะครับแต่หลายคนเดินทางอาจจะไม่ใช่คนกรุงเทพนะครับต้องเดินทางมาไกลนะครับ ค่าตั๋วนี่ถือว่าแพงกว่าค่าบริจาคนะครับ ก็ขอบคุณมาก ๆ ที่สละเวลามาดูพวกเราแล้วก็ร่วมทำบุญกันนะครับ หลาย ๆ ครั้งที่ที่ผมรู้สึกปลื้มใจมากทุกๆครั้งที่ที่เราเปิดหมวกหรือว่า มีโครงการดีๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้ทุกๆคนนี่แหละนะครับ หน้าตาคุ้นเคยบ้าง ไม่คุ้นเคยบ้างนะครับ ก็มาให้กำลังใจแล้วก็ช่วยกันทำบุญตลอดก็ขอให้เป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็รักกันไปนานๆแล้วขอให้ผลบุญที่ทุกคนได้ร่วมทำมาด้วยกันตลอดทั้งหมดที่ผ่านมารวมถึงวันนี้นะขอให้ทุกคนมีแต่สิ่งดีๆ ในทุกๆวันนะครับ ไม่ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรขอให้มันผ่านไปได้ด้วยดีนะครับผมอ่าขอให้
หลวงพี่ต้น
เงิน เงินที่ทุกคนบริจาคมานะฮะหนึ่งร้อยสองร้อยหรือว่าหนึ่งพันนะครับ ก็คูณกลับไปหาทุกคนอีกสิบเท่าร้อยเท่าพันเท่าเลยแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับ
อืม นะครับ ขอบคุณนะครับผม
จริงๆแล้วเดี๋ยววันนี้ก่อนไปนะครับ ถ้าใครรู้สึกว่ามีความสุขกับโชว์ของพวกเราวันนี้ก็สามารถหย่อนเพิ่มได้อีกนิดนึงนะครับ
อ่า
เป็นกำลังใจนะครับ
นะครับผม
ส่งไปให้กับน้องๆนะครับ
ผมว่าคงไม่มีแล้วล่ะล่ะ
ไม่เหรอเขาไม่ประทับใจเหรอ
เออไม่ประทับใจ
เอาเหรอ
ห้ามอ่ะ
dead air กันนานเหลือเกิน
ไม่แหมเพลงพอเพลงพอไหมวันนี้ ประทับใจไหม เห็นไหมนะครับขอเสียงปรบมือให้กับนักต้นด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับให้ศิลปินไปพักผ่อนก่อนนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวเรามีถ่ายรูปรวมด้วยนะฮะ
แล้วก็ คือ ใช่แล้วครับคือ
ครับผม